ไม่ได้เจอผมในสภาพแบบนี้นานนะฮะ ในสถานที่แบบนี้ด้วย ห้องน้ำบ้านผม อีกแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ11โมงนะครับประมาณ วันนี้ผมต้องไปอัดรายการทอล์กโชว์เป็นรายการทีวีนะครับ รายการหนึ่ง ซึ่ง ก็ อยากจะให้ทุกๆคนมา อยู่กับผมช่วยเลือกเสื้อผ้ากับผมในการที่จะไปออกรายการทอล์กโชว์ หนึ่งรายการดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะเลือกชุดอะไร ในการที่ จะแต่งตัวไปทอล์กโชว์ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ เป็น walk-in closet นะครับ ก็คือเหมือนกับตู้เสื้อผ้านั่นแหละ ที่มันเดินเข้ามา อยู่เชื่อมกับห้องน้ำของผมที่อยู่ด้านหลังนะฮะ โอเค ยังไงดี เราจะเริ่มจากตรงไหนดีไม่รู้ รายการเป็นรายการทอล์กโชว์ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นทางการ เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นทางการมาก ไม่ได้ดูแล้วโอ้โห เป็นแบบทอล์กโชว์ขนาดนั้นนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นผมว่าผมยังไงก็คงต้องมี เป็นแจ็คเก็ตสูท ซะหน่อย แต่คงไม่ต้องถึงขนาดแบบผูกไทอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตามที่ผมคิดนะ กางเกงจริงยีนเลยก็ได้ คงไม่ต้องเป็นแบบกางเกงแบบ ผ้าสแลกอะไรให้มันดู เดี๋ยวมันจะดูแบบเป็นทางการไปอะผมว่า คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแจ็คเก็ตสูทที่ดูแล้วมันโอเคโอเค แต่ไม่ เป็นทางการมากมีตัวไหนบ้างนะฮะ ที่เห็นอยู่เป็นสีน้ำตาล ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า ว่ามันก็เซอร์ดีแต่ว่า มันดูแก่ไปหน่อยวะนี่นะฮะ มันมี สีขาว ขาวไปไหมเนี่ย ไม่เอาบอยแบนด์ไปหน่อยนี่ไม่เอา ผมว่ามันน่าจะแบบ <coughs> คูลๆแต่แบบไม่ต้องอะไรมากอะ สีดำมีเหตุผล สีดำ ปกเป็นลักษณะเหมือนแบบ ทักซิโดนะฮะหน่อยๆว่าตัวนี้มี เหตุผล ถ้าเราแมทช์กับ เสื้อเชิ้ตสักตัวข้างในแบบที่สีมันเด่นขึ้นมาหน่อย ถ้าสูทข้างในสีดำเนี่ยนะ มาเสื้อข้างในเนี่ยต้องเป็นประมาณ สีแบบนี้เลย นี่ผมว่าต้องออกแดงๆอย่างนี้หน่อย อ่ะเดี๋ยวผมลองไปแมทช์ดูบนเตียงผมดีกว่า วิธีผมก็อย่างเงี้ยฮะ <coughs> เอามาวางดู มาวางดูว่า วางแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง
งาน TOI Fair 2011 วันที่ 5 ถึง 20 มกราคม 2555 ณ Impact เมืองทองธานีนะคะ